คณะกรรมการปปช.ยันชี้มูลอดีตนายกยิ่งลักษณ์ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรู้เห็นเป็นใจในการทุจริตจำนำข้าวทุกขั้นตอนไม่จำเป็นต้องรายงานคสช.มีผลห้ามเดินทางออกนอกประเทศหรือไม่เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดล่าสุดมีรายงานในเวลา 11 นาฬิกาอดีตนายกยิ่งลักษณ์เตรียมแถลงคดีนี้ด้วยตนเอง การบินไทยปรับ 6 เส้นทางบินเลี่ยงน่านฟ้ายูเครนกรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ตลอนดอนปารีสโรมและซูริกด้านผู้นำทั่วโลกเรียกร้องให้สหประชาชาติสอบสวนเหตุเครื่องบิน MH17 ถูกยิงตกขณะที่ 41 ผู้โดยสารยังไม่ทราบสัญชาติล่าสุดวิทยุการบินไทยแจ้งยูเครนประกาศปิดน่านฟ้างดให้บริการทางอากาศแล้ว อุตุเตือนพายุไต้ฝุ่นรามสูรเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำส่งผลประเทศไทยตอนบนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงน้ำทะลักท่วมย่านธุรกิจกลางเมืองนครพนมติดตั้งเครื่องสูบระบายลงลำน้ำโขงล่าสุดลดลงแล้วมีท่วมขังเล็กน้อยบางจุด